ที่นี่พนักงานกสิกรไทยปฏิบัติงานต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อบริการที่ดีกว่าในทุกวันใหม่ พร้อมยิ้มต้อนรับด้วยความภูมิใจ ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ไมโลได้รับเลือกเป็นอาหารเพิ่มพลังงานนักฟุตบอลโลกที่เม็กซิโกอย่างเป็นทางการ
ไมโล อาหารบำรุงที่ผมเลือก
สนุกกับฟุตบอลโลกและดื่มไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
ดูฟุตบอลโลกรับโชคทวีคูณจากโทรทัศน์สีฟิลิปมูลค่า1 ล้านกว่าบาท โชคชั้นแรกแจกทันที 2,500 รางวัลล้ำค่า จากนั้นร่วมชิงสร้อยทองคำมากมายทุกเดือนด่วนเริ่ม 15 เมษายนถึง 15 ตุลาคมศุกร์นี้
เดนันซิโอลงมือพิสูจน์สมรรถนะยางเรเดียลเสริมใยเหล็กของไฟโซน และตอนนี้เราจะให้เขาขับทดสอบอีกครั้ง โดยใช้ยางเรเดียลผ้าใบธรรมดา ครับเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันยอมขับ ถ้าไม่ใช่ยางเรเดียลเสริมใยเหล็ก S211 ของไฟโซน